ถ้าเราไม่ขายกำไรก็ไม่หายไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวพามาดูครับ ถ้าเราไม่ขายหุ้น เงินเราจะหายไปไหม หรือว่าอยู่เท่าเดิมไปที่สินทรัพย์ ในพอร์ตของเรานะครับ ไปพอร์ตเดิมแล้วกัน อย่างคลิปที่แล้วหุ้นลีนะครับ 17% อันนี้ตอบคำถามน้องได้แล้วนะ น้องถามว่าถ้าเราไม่ขายเนี่ย เงินเราจะหายไปไหม กำไรอ่ะ หายนะครับเห็นไหมนี่ จากวันก่อนใช่ไหม 17% ทีนี้มันลดเหลือ 14% แต่ก็ยังเป็นกำไรอยู่นะครับ วันนั้น111 ดอลลาร์ 3,000 3,700 เนาะ111 ดอลลาร์คลิปที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ลดเหลือ 91 ดอลลาร์ เห็นไหมกำไรเหลือ 3,000 นี่นะครับ น้องถามว่าถ้าเรากำไรแล้วเนี่ย เรายังไม่ขาย มันจะมีโอกาสที่เงินเราจะลดลงไหม หรือว่าเงินจะอยู่เท่าเดิมคำตอบก็คือถ้าราคาหุ้นลดลง กดให้ดู นี่ราคาหุ้นลดลงเห็นไหมครับ วันนี้ลดลง 2% ก็จะเหลือ 30 นะครับ เมื่อวันก่อน 31 นะ วันนี้ลดเหลือ 30 ลดลง 2% เพราะฉะนั้นเงินเราก็ลดลงอีกเหมือนลดลงตามนั่นแหละครับ หุ้นขึ้น เงินขึ้น หุ้นลง เงินก็ลงนะครับ แล้วก็ตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือราคาต้นทุนเนี่ยใช่ไหมราคาต้นทุน สมมุติว่าเราซื้อราคาอีกราคาหนึ่งก็คือซื้อตอน 30 ตรงเนี้ย ต้นทุนเฉลี่ยเราตรงนี้มันก็จะขึ้นนะครับ จาก 26 ก็อาจจะเป็น 27อย่างเนี้ย27.5 แล้วก็ไป แล้วแต่ว่าเราซื้อราคาที่ 2 ซื้อราคาเท่าไหร่นะครับเขาก็จะเอามาบวกกันแล้วก็หารกันอ่ะ เฉลี่ย กลับมาที่เรื่องเปอร์เซ็นต์เนี้ย มันก็จะมีขึ้นลงครับผม มีขึ้นลงนะอย่างวันนั้น RXRX ของผมมันเท่าไหร่อ่ะลบ50ใช่ไหม45 50 นี่แหละ ตอนนี้ก็เหลือแค่36เห็นไหมลดลงเยอะเลย เพราะฉะนั้นเงินตรงเนี้ยผมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาจากครั้งที่แล้ว 79,000 อันนี้คือ 82,000 เพิ่มเข้ามานะครับ พอราคาหุ้นขยับเงินเราก็จะขยับตาม real time เลยครับผม real time เลยนะเราก็มาดูที่หน้าหลักของเรานะครับไหนตัวไหน สมมุติว่าเราซื้อฮิมใช่ไหมครับ นี่ฮิม วันนี้ลง 1% พรุ่งนี้อาจจะขึ้น 3% ขึ้นวันละ 2% เฉลี่ยแล้วขึ้นวันละ 2% 10 วันก็แสดงว่าหุ้นเราขึ้น 20% นะครับ มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะตัดสินใจขายตัวไหนก็แล้วแต่เรา ถ้าเรากลัวว่า เราได้ 50% แล้วกลัวว่าเขาจะลง เราก็ต้องรีบขายใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าหุ้นตัวนี้ ดีระยะยาว 1 ปี 2 ปี ขึ้นยาวแน่นอน ขึ้น 100% แน่นอน เราก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับ เพราะว่าเราเป็นคนหาข้อมูลเงินของเรา เราจะทำอะไรก็ได้ครับ ตามสบาย ผมก็อันนี้ ผมก็รอให้เขากลับ มาที่ราคาเดิม ผมซื้อที่ราคา 11 เห็นไหม ตอนนี้เขา 6.95 วันนี้ขึ้นมา 18% นะ ตกใจครับผม ตกใจมากอ่ะ 19% แล้วเห็นไหม เงินก็จะ ขยับตามนะครับ ตรงนี้เงิน 27,000 แล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม 20,000 เท่าไหร่ 22,000 มั้ง อันนี้ก็ขึ้นมาเพิ่มมาเป็น 5,000 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาหุ้นขยับตลอด เงินเราก็ขยับตลอดเหมือนกัน ขยับตาม